ร้านอร่อยนครปฐมพาทุกคนมาเที่ยวงานพรานฟู้ดเฟสติพิกัดจะอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายาเริ่มตั้งแต่วันที่
พิเวล งาน
สามสิบ ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนเลยร้านแรกที่เล็งไว้ก็คือหมูกรอบเนเวอร์ได
อะไร ของ
เชฟเจมนั่นเองกรอบแบบมันน้อยในอุดมคติของแอดมินจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆตามมาด้วยเครปตาลตะโนดของร้านย้อยอยตัวเครปนุ่มละมุนหอมหวานกำลังดีทานแล้วสดชื่นมากๆ
หมูกรอบ สับ
ดูหน้าคนกินก็รู้เนาะว่าร้านนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดร้านเด็ดร้านดังมามากกว่า
ร้าน
ห้าสิบ ร้านเลยขนมครกเจ๊แขกก็มานะงานนี้ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด
เลย งาน
ร้านส่วนใหญ่จะตั้งประมาณ สี่โมงเย็นไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะที่แอดมินไปจะเป็นวันที่
วัน
สามสิบ ตุลาคมงานเปิดวันแรกเวลาประมาณ
ช่วง
สามทุ่มค่ะ ยิ่งดึกบรรยากาศยิ่งคึกคักเลยใครเดินกินเดินซื้อเสร็จแล้วอยากนั่งทานในงานเขาก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งเรียบร้อยมีโต๊ะมีเก้าอี้ยังไม่พอแถมมีดนตรีสดให้เราฟังกัน
ใคร มี